สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ครูชาวจีนควักเงินตัวเองซื้อรองเท้าให้เด็กชายเมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อน แต่วันนี้เขากลับซื้อบ้านตอบแทนบุญคุณ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจ เมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่ามีคุณครูเกษียณอายุคนหนึ่งที่มองโกเลีย ได้เปิดบ้านต้อนรับช่างภาพให้เข้าไปถ่ายอย่างเต็มใจ ด้านในสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยดูสบายมาก คุณครูจางเล่าว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่นักเรียนคนหนึ่งที่ตนสอนซื้อให้เมื่อปี สองพันเจ็ด นักเรียนคนที่ซื้อบ้านหลังนี้ให้ครูจางคือเฉิน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ครูจางสอนชั้นป สอง โดยครูจางสอนเขาอยู่สองปี คือป สอง กับป สาม บ้านของเฉินลำบากมาก ฤดูหนาวครูจางพบว่าเด็กชายเฉินไม่มีรองเท้าผ้าฝ้ายใส่ที่เมืองโฮฮอต อุณหภูมิในฤดูหนาวติดลบสิบกว่าองศา คุณครูสงสารมากก็เลยใช้เงินตัวเองซื้อรองเท้าผ้าฝ้ายและหมวกให้เด็กชายเฉิน ต่อมามีช่วงระยะหนึ่งที่เด็กชายทนกับความจนไม่ไหว ไม่อยากมาโรงเรียน ครูจางก็พาเพื่อนๆในห้องไปหาเด็กชายเฉินที่บ้าน และพาเขากลับมาเรียนอีกครั้ง สำหรับเด็กชายเฉินแล้วไม่มีครูจางก็ไม่มีเขาในวันนี้ครูใหญ่ของโรงเรียนบอกว่าครูจางเกษียณมาหลายปีแล้ว เป็นครูใจดีที่โด่งดังของโรงเรียน ช่วยนักเรียนมามากมาย วันเกิดปี สองพันเจ็ด ที่ครูจางอายุครบ หกสิบ ปี เชิญนักเรียนที่ครูจางเคยช่วยไว้ กลับมาฉลองวันเกิดกับคุณครู เขาเห็นครูจางยังอาศัยอยู่ที่บ้านพักครูหลังโรงเรียน ก่อนจากไปก็เลยมอบเงิน สี่แสนห้าหมื่น บาทให้ครูจางเอาไปซื้อบ้านเป็นของขวัญวันเกิดทั้งนี้พอครูจางซื้อบ้านเรียบร้อยก็เชิญเฉินมาที่บ้าน เฉินบอกว่าแค่ครูจางชอบอยู่สบายก็เพียงพอแล้ว โดยหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตจำนวนมาก ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น การได้เจอครูดีๆ สามารถเปลี่ยนชีวิตนักเรียน ซึ่งนักเรียนก็จะตอบแทนบุญคุณ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ขอบคุณครับ